ตัดกุ๊กไก่
มันค่อยหั่นง่าย ใส่สปีดตั๋ว สงสัยจะบ่ป๊น จีด้า สตูดิโอ นั่นมันใหญ่ไปเหรอ
คนอยู่เบื้องหลังทำไปกะ เปิ้นน่ะเบื้องหน้า 200
เยอะอยู่นะ
เป๋นคนถ้วยนะ
ตั๋วเอาไปหมดก็ได้
ก็แบ่งกั๋นกิ๋น เดี๋ยวข้าวก็จะสุกมาตวยก้นมาก็
บอกปี้น้อย
เดี๋ยวกูบอกแก โทรหาแกบอก
กิ๋นข้าวตวยกั๋น
ไปขึ้น โอเค
ได้เหรอ